หมายถึงที่จะเอาให้เขา
เอาไปไปทานข้าวด้วยกัน
ทานข้าวทานข้าวทานข้าว
พอเห็นแม่แม่ชวนทานข้าวอยู่วันนี้กับข้าวเยอะมากวันนี้ไปดูไปดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่เคยเห็นพี่เป้เต็มๆนะพี่เป้เต็มนะพี่เป้เต็มดูเลยดูเลยดูเลย
มาจ้ามาจ้า
ทานทานทาน
อันนี้คือยูทูบเบอร์ของเราหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ
นี่นี่นี่ต้องต้องต้องคุณแม่นี่
นี่ฉันใช้บอกแล้วว่าน้องนัทนักข่าวคนไหนอยากดังเราต้องมาที่นี่
ใช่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 
ดังดังเง้งหรือว่า
ไปที่อื่นไปที่อื่นแล้วก็มีคนสนใจแต่มาที่นี่
จริงน้องนัทเคยกินข้าวล้อมวงกับคนอื่นไหม
ไม่เคย
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
อันนี้ข่าวส่วนใหญ่ก็คือจะคนเดียวในรถบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไหนไหม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ป้อนเลยอ่าป้อนเลย
ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลากินข้าวเหนียวแล้วแบบ
กินนี่
หลับแต่ไม่เป็นไรผมมีเวลาสี่ชั่วโมงเดินทางผม
ไม่
โอเคได้ได้ได้
ครับ
แล้วก็ชินเองมันก็ปรับเปลี่ยน
กินอะไรก็กินนี่อาหารภัตตาคารทั้งนั้น
อาหารภัตตาคารอะไรอะไรอร่อยสุดวันนี้
นี่
อร่อยหมด
วันนี้ภัตตาคารกกอก
ค่ะ
อันนี้ข้าบอกว่านี่อร่อยสุดใครตำอ๋อคุณแม่ถอน
น้องนัทกลัว
เนี่ยฮะ
reaction ด้วย
ต้องตำกินเอง
ต้อง
ตำกินเอง
กลัวปวดท้อง
เออปวดท้องเลยอ่าคำหนึ่งคำหนึ่งอ่ะ
ป้อนอ่าลอง
ป้อนไข่ป้อนไข่เอ้ยมีเห็ดด้วย
ป้อนทั้งสองเลยครับ
เอ้า
ป้อนทั้งสอง
เขาให้ป้อน
น้องนัททำไมหน้าตาลังเลอ่ะ
มาจำลองป้อน
คิดอยู่จะจะป้อนใครดีอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
ป้อนแม่ก่อน
มาเนี่ย
แม่กินแล้ว
แม่กินแล้ว
ใช่
ไม่จำเป็นรีบกินเลยรีบไปทำงาน
รีบกินแล้วทำงานขออนุญาตนะครับ
เออกินเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวกันดิ
อ่า
อีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งครับ
อ่าอีกคำหนึ่ง
บอกให้อีกทีสิพบปะกยังงานแต่งงานนั่นเลยเอาไปเอา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่อ่าโอเค
เอ๊
ยิ้มหวานเลยนะแม่ป้าเขาไปเราเออ
รับเป็นลูกแล้ว
วันนี้ป้อนแล้วต้องรับเป็นลูกแล้วนะ
ได้ใช่
ใช่ไหม
ป้าจำลองรับเป็น
คนแรกยังเลี้ยงประวัยเลยเหรอวะ
มันหลอกให้รักแล้วก็จากไปใช่ไหม
แล้วข้าวข้าวนี้สั่ง
อันอันนี้เป็นข้าวข้าวกล้องข้าว
เอาเลย
ข้าวข้าวกล้องอ่ะข้าวอะไร
ครับครับ
ข้าวอะไร
ใช่ครับ
ลอยเมียที่เลี้ยว
ต้องเป็นข้าวอะไร
ข้าวลำโพง
ปล่อยแล้ว
ไม่มีคนช่วยตบมุกเลย
เอ้า
ขอบคุณครับ
ป้อนนี้ป้อนนี้
อร่อยไหมครับแกงหน่อไม้
เนี่ย
กินนะ
อ้าว
แกงหน่อไม้แซ่บบ่
อย่าให้ลูกกินไง
เจ้าก็มากิน
อันนี้อร่อยครับ
อ๋อ
แกงเปิด
เขาเรียกว่าอะไรแกงเปิด
เปิด
อ๋อแกงเปิด
แกงเปิด
ก็จะมีเห็ด มีเห็ด มีหน่อไม้ มีอะไรอีกไหมฟักทอง เดี๋ยวนะเราดูก่อนเนี่ย
เป็นเห็ดหูหนูนั่นนะเห็ดหูแมวไม่ได้มา
น้ำยานางที่ดำๆเป็นน้ำยานาง
ร้านนี้เห็ดอะไรครับ
อะไรอ่ะเห็ดอะไรในตลาด
จีจี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ดอะไรกิมจิอะฮะ
กิมจิ
ใช่เหรอ
เขาเรียกกิ
ดอกหวานๆหน่อย
ได้เห็ดยังก็กินรสล่ะ
อ่าไม่เบื่อไม่เบื่อ
เออ
ถ้าเบื่อขุดดินแถวนี้
คนจะซื้อมา
เอาดินมาถม
วันนี้อากาศเหมือนร้อน
ร้อนแดด มันไม่แดดนะนะมันอ้าวร้อนร้อนเพราะไอ้นี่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 แต่กล้อง ร้อนแฟดร้อนแฟดเออ
เบียดเบียด
ร้อนแฟด
เขาไปไหนครับเขาไปกินข้าวอ่ะ
เออท็อปล่ะ
เอฟซี
นี่ครับ
ท็อป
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 ท็อปมากินข้าวยังท็อปกินข้าวแล้วบอก
ท็อปกินข้าวก่อนแล้ว
ท็อปปี้มากินข้าวเด้อ
ไปมาเร็ว
โน่นท็อปท็อป
ไปไหนต่อนะนะ
ทานข้าว
อุบลครับ
อุบลใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยว่าตอนเช้าก็เลยแวะมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาอีกป่ะพรุ่งนี้มาอีก
ครับอยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวัน
จนกว่าพี่ๆจะเบื่อ
แน่ไม่มีคำว่าเบื่อมีแต่ว่ามีแต่ว่า
เอฟซีถามว่าในกลุ่มของอมรินทร์อ่ะหล่อๆนี่หมดยัง
เดี๋ยวมีอีกหลายเบอร์ฮะ
มาเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวพอนัดประจำการเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไม่อีก
โอ้มีปลดประจำการด้วยนะ มีอีกใช่ไหมเขาต้องคัดสรรที่แบบเบอร์ต้นๆใช่ไหมมาที่กกอกเนี่ย
ของผมนี่เบอร์ล่างสุดแล้วฮะ
โอ้โห
ที่หนีที่สุดแล้วครับ
อย่าอย่า
อย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกตัวเองเลย
ใช่ครับนะอยู่ช่องสามครับโตมาจากช่องสาม
เพราะว่าแฟนคลับก็เจ๋ง
แสดงว่าจำได้
ข้อมูลแน่นนะ
ไม่ได้โตจากเชียงรายเหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้โตมาจากเชียงรายเหรอเอ๊ มีเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราเก่งเลยว่ามีมุกด้วย มันอยู่กับลุงหอมหลาย
อยู่มุกทหารต้องมีมุก
คนมุกเนาะ
อ๋อใช่เพราะนี่คือมุกดาหาร
ใช่ใช่
กว่าจะเก็ตกันแต่ละคนนี่คิดนาน
ผมไปที่นี่ก่อนดีกว่ามันเย็น
จะนั่งกินข้าวน้องกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเรื่อย
พี่เป้ก็นั่งกินอยู่นี่แหละน้องนัดมันน้ำหลังเด้อโวเวนว่าพี่เป้หาก็มานั่งไหน
ไก่ไก่ไก่ไม่ไก่ตัวใหญ่จังไก่ที่นี่
เขาเลี้ยงดี
ๆนะครับผมสำหรับข้าวเช้ากับน้องณัฐวุฒิใสไม่เชื่อไม่ใช่
กินข้าวกันเด้อพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวอิ่มเด้อสิปลาไทยฟัง
มาไม่เจอลุงพลไม่เป็นไรครับ แต่มาที่นี่แล้วชาวบ้านใจดีครับ
ให้เป็นกันเอง
แม่แม่ใจดี
เคยไปเรียนลิเกมาป่ะฮะรู้สึกว่าอ้อนเหลือเกินนะ
คารมดีคารมนี่
ต้องมีแม่ยกเห็นไหมลิเก
เป็นดีเจเก่า
เออไม่ได้หยอดเก่งเลย อยู่เป็นอยู่เป็นเขาเรียกว่าอยู่เป็น
นี่นี่เป็นเจดีมาก่อน
ไม่ใช่ดีเจนะเจดี
หนู หนูจะเป็นอาทิตย์แล้ว
ไอ้อินพุงกลางไปนั่งข้างไปกินข้าว
นัดอยู่คลื่นไหนครับตอนดีเจ
ฝั่งนี้แล้วน้องนัทนั่งฝั่งนั้นมันถูกแล้ว
ขึ้นแฟ
ลุงจิมมี่อ่ะนู่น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 
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะนะ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณคุณเรียนคุณเรียน
เอ้ามาข้างหลังเหรอผมไม่รู้ว่า
ท้ายคลิปต้องเห็นจาน
เป็นไงบ้างครับกระแสช่วงนี้
นะยอด
ถ้าถ้าคุยเรื่องนั้นแล้วก็ยูทูบเบอร์ต้องหายไปหมดเลย
ถ้าอยากถ้าอยากดังก็มากกกอกได้เขาว่านักข่าวนะ
ผมจะกลัวน้ำ
มองมองกล้องพี่เป๊ะนี่
ให้ผม
หนึ่งสอง